ครับวันนี้เทพมงคลฟาร์มนะครับมารีวิว นะครับ ปั๊ม โซลาร์เซลล์นะครับที่ ใช้กลางคืน <laughs> นะครับสำหรับใครที่ติดแล้วนะครับติด ปั๊มนะครับ ที่มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสูบได้แต่กลางวันนะครับก็วันนี้จะมารีวิวนะครับตอนนี้ มืดแล้วนะครับกำลังมืดแล้วนะครับก็ ใช้ได้อยู่นะครับปั๊มก็ยังใช้ได้อยู่แต่เบรกเกอร์เราปิดนะครับนี่ เบรกเกอร์เราปิดไว้นะครับ สิ่งที่เราใช้ก็คือนี่ครับนี่นะครับเป็น switching นะครับ power supply นะครับ ขนาดนะครับนี่นะครับ ขนาด DC นะครับ110โวลต์สูงสุด110โวลต์นะครับตัวนี้รับได้ เยอะอยู่วิ่งอยู่ที่ตอนนี้ 5,300 <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 3,500 นะครับก็เต็มแม็ก 4,000 นะครับ 4,000 รอบ นะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับตอนนี้ใช้งานทั้งคืนไม่มีปัญหาครับลองแล้วเมื่อคืนนะครับก็ สำหรับคนที่นะครับ ติดตั้งไปแล้วที่ไม่ใช่2ระบบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการที่จะ ให้เราได้ สูบน้ำเวลากลางคืนนะครับเพื่อจะได้ใช้น้ำได้เต็มที่นะครับตัวนี้ปั๊ม switching ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับไม่ร้อนนะครับ ธรรมดานะครับไม่ร้อน ทั้งคืนก็ไม่ร้อนอากาศเย็นก็ยิ่ง ไอ้นี่ไปได้นะครับตอนนี้ก็ ใช้ได้ปกตินะครับทั้งคืนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ ห้ามเปิดเบรกเกอร์นะครับเมื่อว่าถ้าตอนเช้ามา แดดมีนะครับถ้าเปิดเบรกเดี๋ยว ถ้าตอนเช้ามาแดดมีนะครับถ้าเปิดเบรกเกอร์นะครับก็ ไฟจะชนกันนะครับกล่องของเราก็จะมีปัญหานะครับก็จะพังนะครับก็ ข้อ ควรระมัดระวัง นะครับสิ่งสำคัญที่สุดของการ ใช้ switching ร่วมนะครับใช้ switching ร่วมนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ตัวเลือกนะครับราคา ไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ 2-3 นะครับ K นะครับ 2-3 พันบาทนะครับก็แล้วแต่ ร้านนะครับแล้วแต่ร้านจะซื้อนะครับเราก็มีหลายร้านนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ครับมืดแล้วไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ โฟกัสไม่ได้แล้วขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ